สวัสดีแฟนบอลที่รักนะครับ พบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับ กับฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ในส่วนของฟุตบอลวันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของยูฟ่านะครับ แล้วก็ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีฟุตบอลโลกนะรอบคัดเลือกนะครับ โซนเอเชีย กระชับมิตรทีมชาตินะครับ วันนี้ถือว่ามีฟุตบอลให้เลือกรับชมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยจะเลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์กันบ้างนะครับ ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวพี่บอยขออนุญาตไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนละกันนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเลือกมาให้ทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นคู่ของซานมาริโนนะครับกับเซนคิดนะครับ คู่นี้เนี่ยก็เซนคิดนะครับเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็หวานเจี๊ยบกันไป ในส่วนของคู่ที่สองนะครับฮาลิแฟกกับเชสเตอร์ฟิลด์คู่นี้เนี่ยจบไปที่สกอร์ สี่ ประตูต่อสองนะครับ คู่นี้ก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ระหว่างทอนตันทาวน์นะครับกับชิปเพนแฮมนะครับ คู่นี้พี่บอยให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านทอนตันทาวน์นะครับ ก็จบไปที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสองด้วยกันนะครับ ก็ไม่ผ่านไม้กั้นไปได้ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาแก้มือกันใหม่แล้วกันนะครับ มีคู่ไหนกันบ้างรอติดตามรับชมได้เลย แต่ก่อนอื่นนะครับต้องฝากไว้ด้วยสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี ไอ พี นะครับของพี่บอยบอลเด็ด ใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอท พี บี วาย แปดแปด มีแอดด้านหน้าด้วย หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกลุ่มก็จะมีเซียนอีกหลายๆท่านนะครับร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดประจำวันนะครับ แล้วก็ทีเด็ดทั้งบอลสดบอลสเต็ปนะครับบอลเต็งมีให้ครบจบที่เดียวนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับใครที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่บอยกดรับเข้าร่วมกลุ่มให้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียรายเดือนไม่มีค่าแรกเข้าใดๆนะครับ ไปลุยกันที่คู่แรกของวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับคู่แรกวันนี้นะที่พี่บอยเลือกมานะครับก็จะเป็นคู่ของยิบรอต้านะครับกับลิทัวเนียนะครับคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้าด้วยกัน มาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านยิบรอสตานะครับพวกเขาเนี่ยพ่ายมาต่อเนื่องเลยนะครับยาวนานเลยก็ว่าเขาว่าได้นะครับในประวัตินี้สิบเกมล่าสุดก็คือ เขียวรัวๆเลยนะครับเรียกได้ว่าแพ้กันมารัวๆเลยทีเดียว ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับลิทัวเนียห้าเกมล่าสุดนะครับมีชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับทั้งเหย้าและก็เยือนเลยนะครับทั้งสองอย่างเลย ในส่วนของวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าบ้านยิบลอต้านะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยรวมทุกรายการเนี่ยแพ้มารวดเลยนะครับโดยเกมนัดล่าสุดเนี่ยที่ได้ลงเล่น ในเกมคัดยูโรนะครับเปิดบ้านเนี่ยแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์มาศูนย์ประตูต่อหก ส่วนทีมเยือนนะครับลิทัวเนียเนี่ยฟอร์มห้าหลังล่าสุดนะครับทุกรายการเนี่ยชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสาม โดยเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนะครับแพ้ให้กับไซปรัสมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ลิทัวเนียเนี่ยเป็นฝ่ายต่อนะครับหนึ่งลูกควบด้วยกันนะครับแม้ว่าจะได้ลงเล่นในถิ่นของตัวเองก็จริงนะครับของลิฟยอยิบลอสตาเนี่ยนะครับแต่มาตรฐานแล้วก็ชื่อชั้นนะครับของพวกเขาเนี่ยดูเป็นรองทีมเยือนลิทัวเนียพอสมควรเลยนะครับด้วยเรทราคาเนี่ยที่ดูแล้วก็ยังพอลุ้นไหวแบบนี้นะครับแนะนำว่าอยู่เชียร์ทีมเยือนนะครับลิทัวเนียเนี่ยดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยพี่บอยก็ขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนลิทัวเนียแล้วกัน นะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปเลือกตามได้เลยนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะมี สองศูนย์ นะครับคิดว่ามี สองศูนย์ น่าจะถึงได้ นะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปเลือกตามได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ ไปต่อที่คู่ต่อไปเลยนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับที่เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ก็จะเป็นคู่ของบอสเนียนะครับกับยูเครนคู่นี้ก็เตะเวลาตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นกันก่อนละกันนะ ห้าเกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านบอสเนียนะครับพวกเขาชนะไปหนึ่งหนนะครับแล้วก็พ่ายไปสี่หนด้วยกันนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับสโลวาเกียนะครับคาบ้านเลยสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถทำกำไรให้นักลงทุนเลยนะครับทั้งห้าเกมที่ผ่านมา ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับยูเครนห้าเกมล่าสุดนะครับพวกเขาชนะไปสองเกมนะครับเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่ง แพ้อิตาลีไปนะครับสองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับอิตาลีไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถทำกำไรให้นักลงทุนได้ทั้งห้าเกมเลยนะครับในห้าเกมที่ผ่านมาถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ค่อนข้างทำกำไรให้นักลงทุนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนผลงานการเจอกันนะครับของยูเครนกับบอสเนียเจอกันไปสองหนก็เป็นทาง ฝั่งยูเครนนะครับที่เอาชนะไปได้ในเกมล่าสุดนะครับศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็เคยเสมอกันไปหนหนึ่งด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ายูเครนเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าตั๋วไปเตะรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติด้วยนะครับแต่ซ้ำร้ายเนี่ยทำได้แค่เสมอนะครับซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีผลงานและขุมกำลังที่ดีเลยทีเดียวนะครับและการลงเตะ อาเพย์ออฟวันนี้นะครับก็พร้อมเดินหน้าเต็มสูบเลยนะครับต่างกับบอสเนียเนี่ยเจ้าบ้านที่ผลงานไม่ค่อยดีในช่วงหลังนะครับแล้วก็ ผลงานเดิมๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยนะครับในรอบนี้เนี่ยเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับดันแพ้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับแม้จะได้ลงเล่นในบ้านก็ตามนะแต่ว่าการเจอกับทีมที่เหนือกว่าชัดเจนเช่นนี้นะครับยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับกับ ราคาที่เปิดมาในวันนี้ด้วยนะครับเปิดมาแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยพี่บอยขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนยูเครนดีกว่านะครับคิดว่ายูเครนน่าจะทำกำไรให้นักลงทุนอยู่แล้วนะครับสำหรับคู่นี้ใครที่เห็นตรงกันเนี่ยก็ไปเลือกตามได้เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่ายูเครนเนี่ยเป็น คู่เด็ดวันนี้เลยนะครับสำหรับสามคู่ในวันนี้นะฮะ ไปต่อที่คู่สุดท้ายกันเลยนะครับ คู่สุดท้ายวันนี้นะครับที่เลือกมาอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ของ โปแลนด์นะครับกับเอสโตเนียนะครับคู่นี้เตะตีสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟอร์มการเล่นกันก่อนละกันนะครับ ห้าเกมล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับพวกเขาชนะไปสองหนเสมอไปสองนะครับแพ้ไปหนึ่งแพ้กับ แอลเบเนียไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ด้วยกัน ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับฝั่งทีมเยือนเอสโตเนียนะครับต้องบอกเลยว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างแย่เลยนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยเสมอไปหนึ่งนะครับเสมอกับทีมชาติไทยไปนะครับแล้วก็แพ้ไปสี่หนด้วยกัน นะครับถือว่าผลงานเนี่ยออกอ่าวไปนิดนึงนะครับ ซึ่งในส่วนผลงานการเจอกันนะครับคู่นี้ก็เจอกันมาสี่หนด้วยกันนะครับก็เป็นทางฝั่งโปแลนด์เนี่ยที่เอาชนะไปได้ถึงสามหนเลยแล้วก็มีเอสโตเนียนะครับที่เอาชนะไปได้ในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในปี สองพันสิบสอง นะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกัน สำหรับคู่นี้นะครับทีมชาติโปแลนด์เนี่ยเรียกขุมกำลังชุดที่ดีที่สุดมาติดทีมในรอบเพย์ออฟนี้เลยนะครับ โดยแกนหลักเนี่ยค่อนข้างอยู่กันครบเลยนะครับแล้วก็ พร้อมบู๊ในเกมนี้แน่นอนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอสโตเนียเนี่ยแน่นอนว่าพวกเขาเป็นรองทั้งหมดนะครับทั้งกลุ่มกำลังแล้วก็ระบบทีมนะครับเรทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อสองลูกเลยนะครับแม้ว่าจะแพงนะครับแต่เชื่อว่าอยู่ฝั่งต่อเนี่ยมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยเหนือกว่าหลายๆมุมเลยนะครับระบบทีมเนี่ยก็ดีกว่าเยอะนะครับเกมรุกก็อันตรายมากกว่ามั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะเดินหน้าไล่บทขยี้ทีมเยือนได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่บอยขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านโปแลนด์แล้วกันนะครับคาดว่า สามหนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับเผลอๆ สามศูนย์ สี่หนึ่ง นะครับมีให้เห็นหรือไปทางสกอร์สูงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปเลือกตามได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ สำหรับสามคู่ในวันนี้เนี่ยที่พี่บอยเลือกมาก็คู่แรกจะเป็นยิบรอต้านะครับกับลิทัวเนียคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนลิทัวเนียนะแล้วก็คู่ที่สองนะครับบอสเนียกับยูเครนคู่นี้ก็เลือกไปที่ทีมเยือนยูเครนนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะฮะโปแลนด์กับเอสโตเนียคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านโปแลนด์นั่นเองนะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปเลือกตามได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับฟุตบอลก็ มีออกได้หลายหน้านะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ เลือกวิเคราะห์มานะครับโดยประสบการณ์อยู่แล้วนะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปเลือกตามได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี พี พี่บอยบอลเด็ดใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับบอกเลยว่า จึงปังแน่นอนนะครับในกลุ่มเนี่ย แตกทุกวันนะครับช่วงนี้มีสเต็ปแตกค่อนข้างเกือบทุกวันเลยนะครับไปเลือกตามกันได้เลยในกลุ่มเนี่ยเข้าร่วมฟรีมีเซนอีกหลายๆท่านนะครับร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดในกลุ่มนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับบอลสดพี่บอยนะครับมีบอลสดทุกวันนะครับไปเลือกตามในกลุ่มได้เลย สำหรับฟุตบอลวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่มีพื้นที่รับชมรับเชียร์ฟุตบอลนะครับก็มาตำในกลุ่มด้วยกันได้เลยนะจะได้ไม่เหงานะครับก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ